ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow เครดิตสวิสกู้เงินแบงก์ชาติพยุงฐานะการเงิน อังกฤษและสหรัฐจับตาวิกฤตเครดิตสวิส โกลแมนแชคหั่นคาดการณ์ จี ดี พี สหรัฐ ซัมซุงทุ่ม สองจุดสาม แสนล้านดอลพัฒนาฐานผลิตชิปใหญ่สุดในโลก ยู พี เอส ร่วมฝึก ห้าร้อย ผู้ประกอบการหญิงอินเดีย เครดิตสวิสกู้เงินแบงก์ชาติพยุงฐานะการเงิน ธนาคารเครดิตสวิสจะกู้ยืมเงินจากธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ ห้าหมื่น ล้านฟรังก์สวิส ภายใต้โครงการจัดหาเงินกู้แบบครอบคลุมและการจัดหาสภาพคล่องในระยะสั้นเพื่อช่วยสนับสนุนธุรกิจหลักและลูกค้าของธนาคาร ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์และหน่วยงานกำกับดูแลตลาดการเงินให้คำมั่นว่าจะจัดหาสภาพคล่องเพื่อช่วยเหลือในกรณีที่จำเป็นหลังจากประธานซาอุดิเนชั่นแบงก์ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สุดของเครดิตสวิสระบุว่าจะไม่เพิ่มหุ้นในเครดิตสวิสอีกหน่วยงานกำกับดูแลการเงินตัดสินใจเข้าช่วยเหลือเครดิตสวิสหลังจากราคาหุ้นธนาคารแห่งนี้ทรุดตัว ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับสถานะด้านการเงินสืบเนื่องจากการขาดทุนสุทธิ หนึ่งจุดสี่ พันล้านฟรังก์สวิสในไตรมาสสี่ปีที่แล้ว ส่งผลให้ยอดขาดทุนทั้งปีอยู่ที่เกือบ เจ็ดจุดสาม พันล้านฟรังก์ นอกจากนี้ลูกค้าได้แห่ถอนเงินฝากจากเครดิตสวิสมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แสนล้านฟรังก์เมื่อปีที่แล้ว ผลจากข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับการทำผิดกฎระเบียบและความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดี อังกฤษและสหรัฐจับตาวิกฤตเครดิตสวิส ธนาคารกลางอังกฤษจัดการประชุมฉุกเฉินร่วมกับธนาคารกลางและหน่วยกำกับดูแลด้านการเงินระหว่างประเทศ ท่ามกลางความวิตกมากขึ้นหลังจากวิกฤตของธนาคารเครดิตสวิสแห่งสวิตเซอร์แลนด์ กระพือกระแสวิตกเกี่ยวกับวิกฤตภาคธนาคาร ซึ่งกลายเป็นตัวกำหนดภาวะการเงินระหว่างประเทศรายวัน ด้านกระทรวงการคลังสหรัฐก็กำลังจับตาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครดิตสวิสและตรวจสอบว่าภาคการเงินของสหรัฐมีความเสี่ยงรวมถึงมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใดกับเครดิตสวิส นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังสหรัฐยังดำเนินการอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานกำกับดูแลของยุโรปหลังจากนักลงทุนพากันเทขายหุ้นเครดิตสวิสรวมทั้งหุ้นของธนาคารในสหรัฐและยุโรปจนส่งผลให้ตลาดหุ้นดิ่งลง โกลแมนแชคหั่นคาดการณ์ จี ดี พี สหรัฐ โกลแมนแชคปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐปีนี้ลงร้อยละ ศูนย์จุดสาม สู่ระดับร้อยละ หนึ่งจุดสอง โดยระบุว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกับธนาคารขนาดเล็กและขนาดกลางสร้างแรงกดดันต่อระบบการเงินเป็นวงกว้างเพราะมีการมองว่าธนาคารขนาดเล็กในสหรัฐจะพยายามรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวอาจนำไปสู่การกำหนดมาตรฐานการปล่อยเงินกู้ของธนาคารให้มีความเข้มงวดมากขึ้น อันจะกระทบต่อความต้องการกู้ยืมเงิน ซึ่งท้ายที่สุดจะซ้ำเติมเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้ว จากการดำเนินนโยบายคุมเข้มด้านการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ นักวิเคราะห์เชื่อว่าธนาคารขนาดเล็กและขนาดกลางมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจสหรัฐ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการปล่อยเงินกู้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม จะสร้างความเสียหายต่อธนาคารในกลุ่มนี้ ซัมซุงทุ่ม สองจุดสาม แสนล้านดอลพัฒนาฐานผลิตชิปใหญ่สุดในโลก บริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์เปิดเผยว่าจะลงทุน สองจุดสาม แสนล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เพื่อพัฒนาฐานการผลิตชิปใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสอดคล้องกับความพยายามของรัฐบาลเกาหลีใต้ในการยกระดับอุตสาหกรรมชิป เงินดังกล่าวอยู่ในโครงการ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านล้านวอนที่รัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศจะลงทุนในภาคเอกชน ภายใต้กลยุทธ์ขยายมาตรการลดหย่อนภาษี และสนับสนุนโครงการพื้นฐาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสำหรับอุตสาหกรรมไฮเทค โดยเกาหลีใต้เป็นที่ตั้งของผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายใหญ่ระดับโลก สอง ราย ได้แก่ซัมซุงและ เอส เค Hynix ประเทศอื่นก็ประกาศแผนการสนับสนุนอุตสาหกรรมชิปในประเทศตนเองเช่นกัน รวมถึงสหรัฐ ซึ่งเสนอเงินสนับสนุนหลายพันล้านดอลลาร์แก่ผู้ผลิตชิปที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศ ยู พี เอส ร่วมฝึก ห้าร้อย ผู้ประกอบการหญิงอินเดีย บริษัท ยู พี เอส ยักษ์ใหญ่ด้านโลจิสติกส์ของสหรัฐ ลงนามร่วมมือกับอินเดีย เอส เอ็ม อี Forum เพื่อฝึกผู้ประกอบการหญิง ห้าร้อย รายในอินเดีย ให้มีความรู้ด้านการส่งออก และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ผู้เชี่ยวชาญจะให้การฝึกสอนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โดยให้ความรู้บรรดาผู้ประกอบการหญิงเกี่ยวกับกฎระเบียบด้านการส่งออก รวมถึงความรู้ในการเลือกตลาดสำหรับสินค้าต่างๆ และให้ความรู้ด้านการบรรจุหีบห่อด้วย เบื้องต้น ยู พี เอส จะให้การฝึกสอนแก่ผู้ประกอบการหญิง ห้าร้อย คน และมีแผนขยายโครงการออกไปในอนาคต หลังจากธุรกิจที่มีผู้หญิงเป็นเจ้าของมีจำนวนเพิ่มขึ้นหลังยุคโควิดในอินเดีย ซึ่งการช่วยให้ผู้ประกอบการเหล่านี้ได้ส่งออกสินค้าไปอย่างต่างประเทศ จะช่วยเสริมพลังทางด้านเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี